ละคร Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนชิงรักหักสวาทสาวคู่แฝด รุ้งงามกับครามฟ้าเป็นพี่น้องฝาแฝดที่เหมือนกันมากแต่ทั้งคู่ไม่ค่อยลงรอยกันมาตั้งแต่เด็กๆฉันเบื่อตุ๊กตาหมีของฉันและฉันอยากเล่นตุ๊กตาของแก ไม่ได้รุ้งไม่ให้ฟ้าหรอกฟ้าเอาตุ๊กตารุ้งไปฟ้าก็ไม่เคยคืนรุ้งเลย รุ้งงามแกกล้าขัดใจฉันงั้นเหรอนี่แน่ หยุดนะคลามฟ้ารุ้งเจ็บ นี่มันอะไรกันเนี่ยทั้งสองคนเลยทำไมถึงต้องทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลยนะแม่ก็อุตส่าห์ซื้อของเล่นให้คนละชิ้นแล้วไง เอากระเป๋าใบนั้นมานี่รุ้ง อะไรอีกอะฟ้ากระเป๋าใบนี้น่ะคุณป้าข้างบ้านเขาให้รุ้งมานะ ฉันไม่สนฉันสนอย่างเดียวว่าฉันจะเอา <laughs> ฟ้าใจร้ายเวลาผ่านไปจนสองสาวฝาแฝดโตขึ้นแต่ทั้งคู่ก็ยังคงอยู่ด้วยกันแต่ไม่ใช่เพราะรักกันเพียงเพราะทั้งคู่หวงสมบัติที่ตัวเองได้รับกันต่างหากเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นางรุ้ง ทำไมฟ้าถึงทำตัวแบบนี้ฮะงานการก็ไม่ออกไปทำอ่ะ ทำไมฉันจะไม่ทำแต่หล่อนเข้าใจบ้างไหมว่าฉันต้องเข้าสังคมอ่ะฉันต้องมีเพื่อน อ้างว่าเข้าสังคมงั้นเหรอเธอเอาเงินไปถลุงแล้วสิไม่ว่าคลามฟ้า หยุดเดี๋ยวนี้นะรุ้งงาม นี่แน่ต้องให้ใช้กำลังถึงจะให้เงินฉันได้ จำไว้นะฟ้ารุ้งจะยอมฟ้าอีกแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งหน้ารุ้งจะสู้บ้างแล้วนะ ก็เอาสิถ้าเธอทำได้น่ะแต่ถ้าเธอทนไม่ไหวก็ย้ายออกไปจากคอนโดนี้ซะฉันจะได้ฮุบไว้เป็นของตัวเองคนเดียวเลย รอผมนานหรือเปล่าครับรุ้ง ไม่หรอกค่ะคุณภูวดลรุ้งเองก็เพิ่งจะมาเหมือนกันล่ะค่ะ วันนี้น่ะเป็นวันครบรอบที่เราคบกันมายังไงถ้ารุ้งอยากทานอะไรก็สั่งได้เต็มที่เลยนะครับ รุ้งงามมีหน้าล่ะแกแอบมีแฟนนี่เองแต่แฟนแกเนี่ยก็เข้าท่าดีนะ อย่างเนี้ยฉันจะต้องแย่งมาให้ได้เลยคอยดู เอาล่ะครับใกล้ถึงคอนโดรุ้งแล้ว ต้องขอขอบคุณคุณภูวดลมากๆนะคะที่ขับรถมาส่งนะคะ ขับรถกลับบ้านดีๆนะคะคุณภูวดล ครับรุ้งเองน่ะก็เข้านอนไวๆนะครับ ถ้าถึงบ้านแล้วโทรมาบอกรุ้งด้วยนะคะ ครับฝันดีนะครับรุ้ง แหมรุ้งงามมีแฟนทั้งทีเนี่ยไม่คิดจะแนะนำให้พี่น้องตัวเองรู้จักหน่อยเหรอจ๊ะ หน้าตาเหมือนกันมากเลยนี่รุ้งมีพี่น้องฝาแฝดด้วยงั้นเหรอครับ เออค่ะ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอกนะคะ พอดีรุ้งเห็นว่าไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญอะไร คุณชื่อภูวดลสินะคะ ฉันชื่อครามฟ้านะคะ เป็นพี่น้องฝาแฝดกับรุ้งงามค่ะ ครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณครามฟ้า อุ๊ย ขอโทษนะคะที่ฟ้าเซไปหาคุณน่ะ ฟ้าไดเอทนะคะ ช่วงนี้ก็เลยรู้สึกมึนๆหัวนะคะ เออไม่เป็นไรครับ รักษาสุขภาพแล้วกันนะครับ เธอคิดจะทำอะไรนะครามฟ้า เปล่านะ ฉันไม่ได้คิดจะทำอะไรสักหน่อย เธอนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยนะ เห็นเห็นอยู่ว่าเธอคิดจะแย่งแฟนของฉันน่ะ ก็คงงั้นแหละ อะไรที่เป็นของแก ฉันก็แย่งมันมาทุกอย่างตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนี่ แต่ครั้งนี้ฉันไม่มีวันยอม ครามฟ้า ถ้าเธอมายุ่งกับแฟนของฉัน เราได้เห็นดีกัน ปากดีนักนางรุ้งงาม เอาสิ คราวนี้ฉันจะโต้ตอบบ้างแล้วนะ นางรุ้งงาม แกนะแก ทำหน้าฉันช้ำหมดเลย แบบนี้นะ ยังไงฉันก็จะแย่งแฟนแกมาให้ได้เลยคอยดู ครามฟ้าติดนิสัยใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย และเธอยังเป็นสาวสังคมที่ชอบเที่ยวกลางคืนอีกด้วย
คุณครามฟ้าครับ ถ้าไม่ได้มีธุระอะไร เราไปเที่ยวกันต่อไหมครับ
อ๋อ ก็นึกว่าใคร คุณอดิเทพนั่นเอง เอาเถอะ ถึงแม้จะไม่ใช่เป้าหมายของฉัน แต่ก็รวยใช่เล่น ไปสิคะ คุณอดิเทพ
งั้นเชิญเลยครับ คุณครามฟ้า
รุ้ง รุ้งจ๊ะ ฟ้าอยากจะขอโทษรุ้งน่ะ อะไรกัน นี่ฉันได้ยินผิดไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ผิดหรอก ฟ้ามาลองคิดคิดดูแล้วว่า ฟ้าไม่สมควรทำแบบนั้นกับรุ้งเลย ถ้าฟ้าคิดได้แบบนั้นจริงๆมันก็ดี เดี๋ยวก่อนรุ้ง คืนนี้น่ะ รุ้งไปงานแทนฟ้าหน่อยได้ไหม พอดีคุณชิงชัย เจ้าของร้านอาหารน่ะ เขาเชิญฟ้าไปร่วมงานเปิดร้านอาหารของเขา ถ้าไม่ไปคงน่าเกลียดแย่เลย นะรุ้งขอร้องแล้วนะ ก็ได้ ขอบคุณมากเลยนะรุ้ง ทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ คุณชิงชัยทำตามแผนได้เลยนะคะ
คุณรุ้งงามนี่ ดื่มเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย
ก็ไม่หรอกค่ะ พอดีฉันต้องเข้าสังคมบ่อย ก็ต้องหัดดื่มเอาไว้บ้างนะคะ
แต่ถึงยังไงผมก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่คุณรุ้งงามอุตส่าห์มาร่วมงานแทนคุณครามฟ้าน่ะ
ดึกมากแล้ว เห็นทีฉันคงต้องขอตัวกลับแล้วนะคะ
ให้ผมขับรถไปส่งดีกว่าครับ คุณดื่มแบบนี้คงจะขับไม่ไหวหรอก ดูสิครับเนี่ย ยืนยังเซเลยนะเนี่ย
ฉันไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
อย่าดื้อสิครับ
<laughs> นี่มันช็อตเด็ดชัดๆ ถ่ายวิดีโอคลิปเอาไว้ซะเลย แล้วก็ส่งไปให้แฟนแกซะ นี่มัน
มาครับ เดี๋ยวผมพาไปส่งที่ห้อง
คงไม่ต้องรบกวนคุณหรอกมั้งครับ เดี๋ยวผมดูแลแฟนของผมเอง
อ๋อครับ คุณเป็นแฟนเธองั้นเหรอ พอดีคุณรุ้งถ้าดื่มมากไปหน่อยก็เลยเมานะครับ
หมดหน้าที่ของคุณแล้ว คุณอย่าคิดนะว่าผมไม่รู้ทันคุณน่ะ
แล้วคุณคิดว่าผมจะทำอะไรงั้นเหรอครับ
จากวันนั้นมาชิงชัยก็มักจะมาดักหน้าที่ทำงานของรุ้งงามอยู่บ่อยๆ ทำให้ภูวดลและรุ้งงามเริ่มระหองระแหงกัน ฉันจะต้องทำให้พวกแกเลิกกันให้ได้ ไอ้หมอนั่นน่ะมันไปรับคุณหน้าที่ทำงานใช่ไหมรุ้ง ใช่ค่ะ แต่ที่ฉันจำเป็นต้องไปกับเขาน่ะ เพราะว่าฉันมีประชุมด่วน แล้วรถฉันก็ยางแบน งั้นเหรอ ข้ออ้างชัดๆ จริงๆ แล้วคุณก็อยากไปกับมันใช่ไหมล่ะ คุณภูวดลคะ ดูแล้วเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ ใช่สิ ใครจะไปดีเหมือนไอ้ชิงชัยเล่า ฉันไม่คุยกับคุณแล้ว ในเมื่อฉันอธิบายทุกอย่างไปหมดแล้วแต่คุณไม่ฟัง อุ๊ยแหม คุณภูวดล นั่งดื่มอยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอคะ ให้ฟ้านั่งเป็นเพื่อนนะ คุณครามฟ้า คุณมาก็ดีละ คุณรู้ไหมว่ารุ้งงามเขาใจร้ายกับผมแค่ไหน เลิกงานสักทีนะเรา วันนี้เหนื่อยชะมัดเลยอะอยากอาบน้ำนอนจัง เราจะลองโทรไปง้อ คุณภูวดลเขาดูดีไหมนะ ครามฟ้าเปิดแอร์ทิ้งไว้อีกแล้วสินะเนี่ย เอ๊ะ แต่นั่น ครามฟ้า คุณภูวดล พวกคุณทั้งสองคนลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ๊ยอะไรกันเนี่ยยายรุ้งงาม ฉันยิ่งปวดหัวอยู่นะ ทำไมเธอถึงอยู่กับคุณภูวดลได้ฮะ ก็หล่อนไปทำอีท่าไหนล่ะ เขาถึงได้อยากมาอยู่กับฉันน่ะ รุ้ง ผมขอโทษ ผมโกรธคุณก็เลยดื่มจนเมา ไม่ต้องมาพูดเลยคุณภูวดล ทำไมคุณสองคนถึงทำตัวแบบนี้ฮะ เขาเป็นพี่น้องกับฉันนะ คุณทำได้ยังไงกัน เธอก็เหมือนกันคามฟ้า นี่มันแฟนฉันนะ ฟังผมก่อนเธอรุ้ง ไม่ ฉันเจ็บแล้วจำ ฉันเสียใจ ได้ยินไหม จากเหตุการณ์วันนั้น รุ้งงามก็เลิกกับภูวดล โดยไม่ได้ติดต่อกับทั้งครามฟ้าและภูวดลอีกเลย และเธอก็ยังย้ายที่อยู่ และย้ายที่ทำงานอีกด้วย ปัจจุบันนั้นรุ้งงามกำลังคบกับสาวทอมคนหนึ่ง ซึ่งทุกๆคนก็มองว่าเธอประชดชีวิต แต่จริงๆแล้วเธอรู้สึกสบายใจต่างหาก เพราะเขาไม่เคยทำให้เธอเสียใจเลย ซึ่งความรักนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดแค่ผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้น จบแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณเรื่องนี้จากการแนะนำของน้องยูริด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูและชอบผลงานพี่ฝากกด subscribe กดกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ